สวัสดีสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบน้องกับน้อง Lexi เซ็กซี่คนงามคือเก่านะคะ วันนี้เล็กซี่ก็สิมา เปิดกู ไม่ใช่เชิงเปิดกูคือมา ว่ายังไงล่ะ ก็มาเปิดกูแล้วมั้ง อ๋อหัวโลกแล้วแค่มาเปิดกูว่าขำๆของแบบว่ากระเป๋าที่ Chanel Top Handle เท่านั้นนะคะ ด้วยความที่ว่าเด็กเป็นคนที่ชอบกระเป๋า Top Handle มาก อะไรก็ตามแต่ก็คือเป็น Top Handle ก็คือแบบว่ารักมากปลื้มมากก็เลยว่า เอ้ย อยากแบบว่าก็คือมีหลายใบนะคะที่เป็น Top Handle ในกลุ่มอันเล็กๆของเล็กนะคะ โอเคค่ะ เล็กก็จะมาเริ่มนี่เลยค่ะ กับนี่เลยจ้ะ Chanel 19 นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นเหมือน Top Handle เหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นหูหิ้ว มันก็อยู่ในตระกูลเหมือน Top Handle เพราะว่าเราจะใช้มือ cross แบบนี้นะคะ ส่วนกระเป๋าใบนี้นะคะ เล็กก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะเล็กจะเป็นคนที่ชอบสีดำนะคะ อันนี้ขณะที่นงที่นอนยังเป็นสีดำเล็กเป็นคนที่แบบว่าชอบสีดำอะไรเป็นไม่รู้อ่ะก็คือชอบสีดำกระเป๋า Chanel 19 ใบนี้ก็คือแบบว่าตอนนี้ก็คือปลื้มมากที่เล็กที่ตัดสินใจรีบซื้อช่วงหลังๆนะคะ เพราะว่าที่แรกเล็กอ่ะจะเอาเงินพวกเนี้ยไปซื้อนาฬิกาโรเล็กนะคะ นาฬิกาโรเล็กประมาณเล็กที่อยากได้ก็คือหมื่นกว่า แล้วทีนี้เล็กคิดว่า หลายๆรุ่นกระเป๋าที่เล็กอยากได้น่ะ มันจะมีอัตราที่เงินมันจะปรับราคาขึ้นเข้าใจไหมครับทุกคน ก็คือโรเล็กอ่ะเขาก็จะปรับขึ้นแค่ 5% ถึง 3% ในรุ่นที่เล็กอยากได้ มันก็ขึ้นมาขยับขึ้นมาแค่400ยูโรแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกระเป๋าที่เงินในหมื่นกว่ายูโรน่ะที่เล็กจะมาซื้อเนี่ย ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นอ่ะเป็น มากกว่า1,000ยูโรอะไรประมาณเนี้ยเล็กก็เลยมาตัดสินใจว่าอันไหนที่เล็กใช้เยอะมากที่สุดอย่างนาฬิกาอันเนี้ยคาเทียเล็กที่เล็กซื้อมาเล็กก็ไม่ค่อยได้ใส่แต่เล็กแค่แบบว่าอยากจะ มีใส่บ้างเวลาในเรื่องโอกาสอะไรประมาณนี้ค่ะโอเค เราออกนอกเรื่องไปแล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเราต่อส่วนบางใบนี้ก็แบบว่ารักนะคะก็คือแต่ใช้ไม่ค่อยมากเพราะว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์ล็อกดาวน์ที่เยอรมันนะคะ ก็คือเล็กก็ได้มาในปีนี้นะคะในน่าจะช่วงต้นปีมั้งน่าจะเดือนมกรามั้งคะเล็กก็จำไม่ค่อยได้ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าปี 2021 นะคะที่เล็กซื้อมาก็คือดักน้องมาก็คือซื้อในราคา 4,500 แต่ตอนนี้มันน่าจะปรับราคาขึ้นกรุบกริบแล้วมั้งได้ยินว่าข่าวว่าปรับราคาขึ้นแล้วแต่ก็คือเราดีใจมากก็คือเราได้มาแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นในหนังแกะนะคะทุกคนโอเคผ่านไปแล้วใบหนึ่ง อันนี้มาก็เป็น อันนี้ค่ะ Beauty Case นะคะ Beauty กระเป๋าเครื่องสำอางอันนี้ก็เป็นหนังคาเวียร์นะทุกคนอะไหล่ทองอะไหล่แชมเปญทองแต่อันนี้ไม่ได้มากับเขานะอันนี้เป็นเข็มกัดเสื้อนะคะที่เล็กเอามา เสริมใส่ตรงซิปนะคะเพราะมันจะมีไอ้เนี่ยตรงนี้รอมันก็จะดูเก๋ไหมมันก็จะดูแบบมีอะไรมากขึ้นส่วนนี้ เล็กก็คืออยากได้ผ้าพันนะคะ แล้วทีนี้เล็กไปซื้อครั้งล่าสุด แล้วทีนี้มันไม่ได้ลายที่เล็กชอบ แล้วก็เลยไปเอาริบบิ้นอ่ะ ริบบิ้นที่เขาห่อถุงกระเป๋ามานะ ก็ มาพันก็ได้ชาแนลนะก็ได้มา มันก็น่ารักนี่นะทุกคนมันก็ประหยัดเงินไปด้วยอีกอ่ะ180ยูโรนะถ้าเราซื้อนะก็180 195นี่ก็ได้มา อันนี้ก็เป็นหนังคาเวียร์นะทุกคน ราคาน่าจะอยู่ตกประมาณ 1,800 ยูโรมั้ง แต่เล็กชอบนะคะ เล็กก็ยังสั่งพนักงาน SA อีกว่าถ้ามีสีแดงเอาให้ฉันด้วย ก็คือเล็กอยากได้สีแดงนะคะ ก็คือแบบว่าเขาจะไม่ทุกคนแบบกระเป๋าใบใหญ่และหนังคาเวียร์นะ แค่มันไม่มีแค่ที่ห้อยโซ่นะ มันขึ้นมัน1,800แต่ถ้ามีโซ่ปุ๊บเห็นไหมกระเป๋าใบเล็กๆกับ1,500 1,600ก็คือแบบว่าเล็กมากใส่ได้ไม่ได้เลยอันนี้คือใส่แบบว่าบูบึนแล้วถือไปแบบเนี้ยนะ สวยเก๋จะตายเห็นไหมหิ้ว แล้วทีเนี้ยเล็กมีCoco Top Handle นะคะ ที่สายมันถอดออกได้นะเราก็จะมา adapt ตรงนี้อ่ะก็สะพายได้ก็คือเป็นสายสะพายแบบเปปังมากก็คือแบบว่า เราไม่จำเป็นที่จะไปเสียเงินBeauty Small Beauty Case อะคะถ้ามันเป็นไอที่มีสายที่มีโลโก้อยู่ตรงนี้ น่าอยู่ตกประมาณ 3,900 ยูโรมั้งรุ่นนั้นอะก็ว่าโอ้โหแพงมากก็คือแบบว่าซื้อน้องได้แบบว่าหลายใบมาก นี่เล็กก็ได้มาในปีนี้เหมือนกันนะคะ 2021 เหมือนกัน ปึ้ม นี่ก็เป็นปีนี้เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะมาเปิด น้อง Chanel Business Infinity นะคะทุกคน ใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยแหม ใบนี้ก็ซื้อมาแค่ เหมือนช่วงนั้นอะเล็กก็อยากได้เนาะก็เลยแบบว่า หารุ่นที่แบบว่าคนที่ใช้เยอะหน่อย เล็กก็เลยไปซื้อรุ่นนี้มานะคะ น้องก็สวยนะคะ เป็น matte caviar อะไร champagne gold นะทุกคน สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย ก็เพิ่งถือไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้ง ไปซื้อกินไอศครีมก็เลยสะพายน้องไปเพราะว่ายังไม่ได้สะพายยังซื้อมาก็ยังไม่ได้สะพาย น้องก็จุของได้เยอะนะคะ ทุกคนก็คือแบบถามว่าคุ้มค่ากับการลงทุนไหมก็คุ้มค่านะแบบว่า มันก็ใส่ของได้ดีเนาะแล้วเป็นหนังคาเวียร์ matte caviar ราคาอยู่น่าจะอยู่ที่เลขซื้อเท่าไหร่นะ น่าจะอยู่ไม่3,500ก็3,650นะเล็กก็จำไม่ได้ แต่น้องสวยค่ะ แต่สายสะพายรุ่นนี้จะถอดออกไม่ได้นะคะ แต่เล็กก็ชอบที่เป็น top handle เพราะบางทีอะเล็กแบบรำคาญที่จะพายใช่ไหมคะแบบว่าก็ถือแบบว่าบางทีเราแบบ ก็ถือไปวางอะไรประมาณนี้เล็กก็เลยว่าชอบที่เป็นกระเป๋าที่เป็น top handle มาก อันนี้ก็เป็นตัว ลูกสาวอีกใบหนึ่ง ก็ปีนี้ก็ซื้อมาเหมือนกันในปี 2021 เหมือนกันใบนี้ แล้วก็ปี 2021 ใบนี้อีกใบหนึ่งจ้า นี่เลย เป็นกระเป๋าที่ทุกคนตามหามากที่สุดนะจ๊ะ นั่นก็คือโกโก้ไซส์8 Top Handle with หนังคาเวียร์นะคะ แต่ที่จริงอ่ะเล็กได้ซื้อไซส์8ที่เป็นหนัง lambskin มาแล้วนะคะ แล้วก็มีChanel Vanity Casse ด้วยนะคะ2ใบ แต่ด้วยความที่ว่าพี่คนที่คนเขารู้จักนะคะเขามาเที่ยวที่บ้านแล้วทีนี้น่ะ ก็คือเขาไม่ได้แบบว่าเป็นไปซื้อบ่อยเหมือน SA เหมือนเล็กเข้าใจไหมคะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบว่าเออมี contact กับพนักงานเขาก็เลยแบบอยากอุ้ยน้องเล็กพี่ขอซื้อต่อได้ไหมเขาก็เลยขอซื้อทั้งสองรุ่นไปกับเล็ก แต่เล็กก็โอเคนะครับเพราะว่า ของพวกนั้นก็คือเหมือน feel มันเป็นลมชั่ววูบเข้ามาในหัวเล็กเฉยๆว่า เล็กก็ไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นอะไรเนาะแต่ทีนี้ก็เลยว่าเออตัดสินใจซื้อไปทั้งสองรุ่นทีนี้พอพี่เข้ามาเล็กก็ไม่ได้ว่าเอากำไรนะเพราะว่าของที่เล็กซื้อมาเล็กก็ยังไม่ได้ใช้เนาะแต่แค่เหมือนซื้อถือไปแค่ถ่ายรูปแค่นั้นเอง แล้วเราก็ขายกันไปในราคาเท่าทุนนะคะ เพราะว่าเล็กยังไม่ได้ใช้เลย แต่ได้ทีนี้ก็ได้น้องนี้มาโอ้โห มี story มากนะคะใน unboxing ถ้าใครอยากรู้ก็ไปติดตามดูนะคะว่าเผื่อจะได้น้องมาคือยากมาก แล้วทีนี้มันแบบว่าที่แรกเนี่ยเล็กก็รู้ก้ำกึ่งนะว่ามันจะเป็นหนังคาเวียร์จริงไหมเนาะพอทีนี้มันออกเป็นหนังคาเวียร์ปุ๊บเล็กก็เลยส่งติดต่อไปหาพนักงานเลยนะ ก็ดีนะที่แบบว่าที่เราแบบว่าเราซื้อกับกระเป๋ากับเขาประจำนะ SA คนเนี้ยเพราะว่าปีนี้เล็กซื้อกับกระเป๋ากับเขาคือ5ใบแล้วนะทุกคน5ใบแล้วนะแบบว่าแล้วของยิกยิกย่อยๆอีกไม่ว่ารองเท้า ก็คือเขาแบบว่า มันจะเพิ่ง4 เดือนเองแล้วเล็กซื้อกระเป๋าไป5ใบอ่ะทุกคน แล้วมันก็แบบว่านะ มันก็ต้อง เขาก็แบบว่าต้อง active ให้เราอ่ะ ในเมื่อเราเป็นลูกค้า เพราะเราไปซื้อเป็นคนที่ซื้อมาใช้เนาะเราไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าเราจะเป็นแม่ค้าเนาะ ดูสิน่ารัก อันนี้ก็เป็นใบโปรดนะตอนนี้นะก็คือเป็นใบโปรดมาก เป็นหนังคาเวียร์ด้วย แต่เสียดายได้ยินว่ารอบหน้าเขาจะผลิตเป็นหนัง lamb มาเล็กก็อุ้ยรู้สึกเสียดายอยู่นะ แต่ที่แรกอะเล็กก็สั่งไปสีทองกับดำนะ แล้วเล็กก็สั่งไปถามเขาอีกว่าเออถ้ามีสีทองก็เอาสีทองให้ฉันนะเล็กก็จะเอาอีกใบหนึ่ง พอชอบเลยว่าเป็นหนังคาเวียร์แล้วว่าเป็นไซส์8แล้วก็คือใส่กระเป๋าตังค์ได้กระเป๋าตังค์ใบสั้นนะไอ้ที่เป็นโทรศัพท์เนี่ยใส่ไม่ได้เพราะมันจะยาวกว่านะคะ แต่มันก็คุ้มค่านะคะซื้อถือไปงานกลางคืนมันไม่ดูเทอะทะนะทุกคน มาChanel Classic ไซส์10ยังดูเทอะทะกว่าไอเนี้ยมันดูแบบว่ากระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่านะ แล้วนางก็มาด้วยได้อะไหล่ทองอะไหล่ทองออกวินเทจวินเทจนะคะ น้องอยู่ที่ราคา3,800ยูโรนะ ราคาไทยเล็กก็ไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่า แต่รู้ว่าตัวเนี้ย โอ้โห up ราคากันเวอร์มากเลยเล็กซื้อใน ถ้าจะถึงแค่ประมาณ3 140,000เนาะตอนนี้ก็คือปลาแบบว่าเมืองไทยขาย180,000 108,500 190,000แล้วตอนนี้โอ้โห พูดถึงเรื่องนะ ถ้าจะซื้อ180,000 190,000รุ่นนี้เรียกว่าสนับสนุนให้ไปซื้อชาแนล ไซส์9โทษ <laughs> Chanel Classic ไซส์9นะน่าจะดีกว่า ราคาถ้าจะราคาพุ่งขนาดนี้4-5,000ยูโรแล้วนะ ก็คือสวยนะคะก็คือเรามี น้องก็น่ารักนี่ก็เป็นลูกรัก นี่ก็ ปิ้วไป แล้วก็บอกว่าที่จริงอ่ะอุ้ย ปีนี้อ่ะเล็กก็ถลุงไปเยอะนะกับชาแนลนะก็คือ6-7ใบ แต่พูดถึงเรื่องนั้นเราก็ขายไปแล้ว2ใบมันก็เหลืออยู่4ใบตอนนี้นะก็มีรองเท้าด้วย มี อะไรนะกระเป๋าเล็กๆด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็น่ารักไป ปีนี้ก็แบบว่า เผาผลาญไปเยอะมากเลยตั้งแต่ต้นปี โอเคค่ะ มาต่อไปด้วยใบนี้ Top Handle ดูนี่ก็เป็นลูกรักมากกระเป๋าแต่ละใบก็โหแบบว่าเผื่อจะได้นะคะก็ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะ ด้วยความที่แบบว่าเราอยู่ที่นี่แล้วเราติดต่อกับพนักงานตลอดเนาะเราก็ได้เข้ามานะ ก็คือแบบว่า อุ้ย ที่แรกนะเราจะเอาไซส์เล็กนะแต่ไซส์เล็กอะมันใส่กระเป๋าตังค์ไม่ได้อะทุกคนแล้วทีเนี้ยเล็กก็แบบว่าเออก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะ ก็เลยเออโอเค เอาตัวนี้มา ตอนนั้นอะที่จริงอะถ้าเล็กตัดสินใจเร็วกว่านั้นอะเล็กจะได้ราคาเดิมนะ ราคาเดิมมันอยู่ที่ 3,500 ยูโร แล้วทีเนี้ยเล็กมาช้าอาทิตย์หนึ่งแล้วทีมันปรับขึ้นเป็น 3,650 ยูโร อันนี้ก็เป็นหนังคาเวียร์ทุกคนเงาตัวนี้นะอะไรแชมเปญทอง Top Coco Top Handle แต่ตัวนี้ก็จะเป็น หนังลูกงัวที่ปั๊มลายดิสาดนะคะทุกคนเขาก็สวยคุ้มค่า ดูไฮโซไฮโซ คุณนงคุณนายก็ว่ากันไป แต่ที่เนี้ยก็ซื้อถือบ่อยแต่ช่วงหลังๆที่เล็ก ซื้อกระเป๋ามาบ่อยๆ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้หยิบน้องเข้ามาใช้เลยนะคะก็มีแต่ช่วงใหม่ๆที่ซื้อนะคะ กระเป๋า ก็เล็กเพิ่งเล่นกระเป๋าชาแนลมาเพิ่งเล่นแบรนด์ชาแนลมา10เดือนมั้ง เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเล็กจะมาอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะว่า มันเป็นยังไงมาทำไมว่าถลุมบวบบวบขนาดนี้ใน10เดือนนะของชาแนลนะคะ โอเค ตัวนี้ก็ Top Handle แล้วก็ลูกรัก นี่เลยจ้า อันนี้ก็เป็น Top Handle เหมือนกันนะคะโคโค่เอ้ย ไม่ใช่โคโค่Chanel Gabrielle นะคะ ที่มันจะมีหูตรงนี้นะคะอุ้ยลืมไปราคา เออ บอกแล้วราคาเนาะลืม <laughs> เบอร์กินจากคุมก็ไปเมื่อวาน อันนี้ก็เป็น Chanel Gabrielle นะคะ อันนี้ไซส์ new medium นะทุกคน อันนี้ก็เป็นหนัง calf หนัง aged calfskin นะคะแล้วก็มูอ่า นั่น smooth leather calfskin นะคะตัวนี้ก็ระวังนะฮะ แต่เล็กเป็นคนที่แบบว่าระวังของมากของก็เลยยังดูใหม่หมดเลยนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้มันเก่าก็จะไหมแบบว่า เราซื้อมาราคาแบบว่าโอ้โหพุ่งพล่านขนาดนี้แล้วแบบว่าเออเราไม่อยากให้แบบว่า มันเก่าเร็วเผื่อวันข้างหน้านะคะเพราะว่าเล็กวางแผนไว้วันข้างหน้าน่ะ ถ้าวันหนึ่งเล็กได้กลับไปอยู่ที่เมืองลาวกลับประเทศลาวคืนเนาะ เล็กก็จะเลิกใช้แบรนด์เนมนะคะเล็กก็จะไปเป็นทำสวนอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่าเล็กก็แอบซื้อทงซื้อที่ทำสวนก็ว่ากันไปแล้วที่เมืองลาวถ้าวันหลังได้กลับบ้านเนี่ยเล็กจะรีวิวสวนให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ชอบค่ะสวยนี่ก็แบบว่า สีตรงนี้เป็นอันนี้ก็เป็นสีอะไรเหมือนที่หลายๆคนที่เขารีวิวนะคะ แต่ตัวนี้มันก็เป็น top handle นะคะหนูชอบมากตรงที่เนี่ยที่แบบว่าแล้วมันเอาไป adapt กับกระเป๋าได้อื่นได้บางทีเด็กก็แอปเอามาเป็นเข็มกลัดได้ด้วยนะแล้วมันเอาตัวสปริงเอาล็อกหลัง ราคาตัวนี้อยู่ที่ 5,200 ยูโรนะคะตอนนี้ก็ up ขึ้นมาเยอะมากเลยตัวนี้นะเห็นว่าอ่ะเห็นราคาใหม่โอ้โห up พุ่งมากเลยว่าจุกมาก แต่ตอนนี้เด็กไม่ได้ซื้อกับ SA คนเดิมนะคะ ตอนนั้นน่ะเล็กเพิ่งซื้อกระเป๋าไป ปีที่แล้วเล็กซื้อกระเป๋าไปน่าจะ4ใบมั้งแล้วทีนี้เล็กซื้อไป3ใบใบนี้จะเป็นที่4แล้วทีเนี้ย SA หนูก็ส่งข้อความไปหาเขาเนาะปกติหนูจะไม่ค่อยส่งข้อความหานะถึงจะ อยากจะได้ของถึงจะส่งไปแล้วทีนี้เหมือนนางตอบช้าพอนางตอบช้าปุ๊บเล็กต้องไป holiday เล็กต้องไป holiday อีกเมืองหนึ่ง แล้วทีนี้เล็กก็เลยไปซื้อที่ดุสเซลดอร์ฟก็เลยไปซื้อที่ดุสเซลดอร์ฟเพราะว่าวันนั้นอ่ะเราจะไปฮัมเบิร์กแล้วเราแบบว่าอุ้ยอยาก feel แบบว่า เอาไปเที่ยวเนาะแล้วเราก็อยากได้แบบกระเป๋าที่มันคล่องแคล่วรัดเราอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าคลาสสิกก็ไม่ค่อยอยากจะถือ ปุ๊บก็ได้น้องมานะคะก็สวยมาก น้องก็น่ารักดีสวยเป๊ะปังอลังการ เลิศ โอเคค่ะที่นี้ก็จะเป็น ก็หมดไปแล้วนะคะถ้าที่จริงนะถ้าพี่คนนั้นก็ไม่ถามซื้อมาก็จะมีวานิตี้ที่เป็นสีโน้ตด้วยใบหนึ่งกับของเล็กนะคะ แล้วทีนี้เราก็มีกระเป๋าจากพวกนี้ก็คือ top handle ก็คือ2 4 6 6ใบนะคะทุกคน น้องก็จะ นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนี้6ใบสวยๆของกลุ่มนะจ๊ะ ก็คือของแบบว่าเล็กเพิ่งซื้อมาแบบว่า มานะแบบมันก็เลยยังไม่ได้ใช้มากมายนะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้เล็กก็จะมาอัปเดต6ใบกับกระเป๋า Top Handle ของเล็กนะคะโอเคฝากกดไลค์กดติดตามให้เล็กด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสักไลค์หนึ่งให้เล็กมีกำลังใจนะคะและอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งให้เล็กด้วยสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่กับเล็กซี่นะคะจุ๊บๆสวัสดีปีใหม่สวัสดีสงกรานต์ย้อนหลัง